สวัสดีมิตรรักแฟน BLEACH ทุกท่านนะครับผมวันนี้เราจะทำการไต่หอหลักนะเออจะเป็นการไต่หอคอยกันหลังจากที่เราไม่ได้ไต่มาซะนานนะวันนี้เอาเป็นหอหลักก่อนแล้วกันนะส่วนวันอื่นก็เดี๋ยวจะทยอยลงไต่หอเออจะเป็นพอเวลาไต่หอทีนึงเราก็จะลงแบบเป็นเซตเนาะให้มันครบทุกหอไปเลยเออก็จะเป็นประมาณนั้น ก็เดี๋ยวก่อนจะไปไต่หอก็วันนี้เป็นวันศุกร์ใช่ไหมพรุ่งนี้เป็นวันเสาร์ตัวละครใหม่อย่าง ฮอลโลอิจิโกะจะเข้านะ ก็น่าจะเป็นฮอลโลอิจิโกะเข้าแหละเพราะว่าทางเพจเขาก็ spoil เป็นการเปลี่ยนปก เปลี่ยนปกเพจเป็นรูปฮอลโลอิจิโกะแล้วเพราะฉะนั้นแล้วมาแน่นอนนะฮอลโลอิจิโกะก็ถ้าเซิร์ฟไหนที่แบบไม่ได้เข้าพรุ่งนี้ก็นั่นแหละดองของรอไว้ได้เลยนะส่วนตัวผมก็ดองรอได้นิดหน่อยแล้วแหละแต่ก็เดี๋ยวรอพรุ่งนี้มาก็จะทำการสุ่มแล้วก็เดี๋ยวจะปั้นสดให้ดูว่ามันจะได้ประมาณสักเท่าไหร่นะก็ประมาณนี้มาเดี๋ยวจะมาทำการไต่หอคอยกันเถอะ อ่า หอคอยเนี่ยที่จริงติดมาประมาณเดือนหนึ่งเดือนหรือครึ่งเดือนไม่รู้นะไม่ได้ไม่ได้เล่นสักทีนะปล่อยเซอร์ <laughs> ปล่อยเซอร์ไว้ตลอด มาเดี๋ยวมาจัดกัน อันนี้เอาเป็น เอ้ที่จริงมันมี เนมป่ะ เนมไม่แน่ใจว่ามันกันตายได้ไหม เอาเวรกรรมไม่มีหอเสือ ตัวละครก็ไม่ครบ อืม เอาอย่างนี้แล้วกันนะเพราะว่า เอาจริงๆอ่ะถ้าไม่ใช้ปู่ อืม คิดไม่ออกเหมือนกันฮะ มาเดี๋ยวลองเป็นอย่างนี้ไปก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนไปแล้วกันไม่ได้ลงนานแล้วนะหอหอหลักนี้นานแบบนานมาก อันนี้เราไม่ได้ใช้เป็นหอแบบหอ full นะเราใช้แค่เป็นแค่ เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้เอฟเฟกต์ล่างได้แค่เอฟเฟกต์ลด damage อย่างเดียวมาจัดไปที่เอ่อเดี๋ยวเอา ไว้จิโกะกันแล้วกันแล้วก็งิน มา ปาดไป เดี๋ยวพรุ่งนี้ตัวไว้จิโกะเอ้ยไม่ใช่ไว้จิโกะฮอลโลจิโกะมานะน่าจะเดือดกว่านี้นะ damage damage น่าจะดุกว่านี้เยอะเลย อ่านี้จัดไปที่ป้าแล้วกัน เซิร์ฟผมเอ่อหอเขาไปกันแบบห้าร้อยสามสิบกว่าๆแล้วนะผมยังอยู่นี่อยู่เลยยังไม่ได้เล่นสักที มา ตั้งแต่แบบก่อนก่อนไปเที่ยวสิบกว่าวันน่ะเออนั่นแหละก็ หอไม่ได้แตะเลยสักกับหอนะเออ เวลา quest รายวันก็กดเข้ามาแล้วก็กดออกเข้ามาแล้วก็กดออกอยู่อย่างนั้นแหละ อันนี้เราตีไปที่นี่ก่อนปั๊บ ปั๊บ ตีไป ตีเข้าไป มันน่าจะฮิวแนวหน้านะ ปาดมาปั๊บปั๊บ ตีเข้าไปอีกรอลุ้นปู่แล้วกันว่าจะได้ ulti รอว่าจะได้ลดแถวหลังศัตรูอีก ตีมา โล่แบบหนามากเอ้ยเมื่อกี้แบบเนี่ยอุราฮาระเนี่ยโล่เกินครึ่งหลอดอีกอะ แล้วทำไมมันต้องย้ำปู่ตลอดเลยวะคืออะไรเนี่ย จัดมา เนี่ยตัวรถฟูรี่เราไปซะละจะชนะป่ะนี่ ล้านหนึ่งเอ่อต่อไปก็จัดนี่แล้วกัน นี่ก่อนเดี๋ยวมา จะรอดหรือเปล่า แล้วก็เหมือนเดิมนะ ใครที่ยังไม่ผ่านหอ ชั้นไหนหออะไรก็แล้วแต่นะ สามารถทักไปได้ที่ เพจ แล้วก็เฟซส่วนตัว เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใน description แล้วกันนะ สามารถทักมาได้เลยนะครับผม ถ้าเป็นเพจอ่ะ ก็จะอาจจะตอบช้านิดนึง แต่ถ้ามาทางเฟซส่วนตัวเนี่ยจะเร็วกว่านะ เพราะปกติก็อยู่ในเฟซส่วนตัวอยู่แล้ว ก็ทักมา เพราะตอนนี้ใครทัก ไม่ใช่ตอนนี้สิ เพราะว่าตั้งแต่ผมบอกไปอย่างเงี้ย เออ ตั้งแต่แปะลิงก์เฟซ ลิงก์เพจ เขาก็ทักกันเข้ามาตลอดนะ มาถามนู่นถามนี่ถามนั่น ผมก็ตอบ ตอบยันปัญหาชีวิตอ่ะ เออ จริงๆอ่ะ <laughs> ไม่ได้ตอบแค่เพจ ไม่ได้ตอบแค่เกมอ่ะ ตอบยันปัญหาชีวิตอ่ะ จัดไป ปาบ อ่า อันนี้จับที่แนวล่างแล้วกัน เสียดายที่ เนลสตันไปซะแล้วนะ อ่า ตูม อ่า อิโนเอะ อยู่กันถึกทนจริงๆ เสียดายเนลสตันเนี่ยแหละ ตูม อุ่นแตกซะละ โอ้แล้วฮิวแนวหลังซะด้วย อู้ไม่ติดบล็อก ไม่ใช่ไม่ติดบล็อก ไม่ติดกีไกล งานหยาบเลยทีนี้ ปาบทีเดียวตาย โอ้แรงแบบแรงเกิน แรงเถื่อนมาก มันจะมีตัวไหนเอาไว้ใช้เล่นได้ไหมเนี่ย อืม เอาไว้เงี้ย แล้วก็เดี๋ยวเอาไว้จิโกะเปลี่ยนไอเทมไว้ดีกว่า มัดเอาไปไว้ช่วยแท้งอีกแรงหนึ่ง ส่วนไว้จิโกะเดี๋ยวเปลี่ยนเป็น เปลี่ยนร่างเนี่ย ลด damage ไปหน่อยนึง แต่เปลี่ยนเป็นฮานาทาโร่แทน จะได้มีโอกาสลด fury หน่อย มา เดี๋ยวมาลองกัน damage มันจำเป็นก็จริงแหละ แต่ว่า แท้งอะไรพวกนี้มันก็จำเป็นเหมือนกันนะ อ่า อันนี้จัดมาที่ต้องเป็นไว้ก่อนนะ ปับปับปับเอ้ยจริงเราควรเอาไว้ไว้แนว เอาไว้ เอาไว้ไว้ตัวหลังสุดไม่ใช่เหรอวะ เอาไว้มีฮานาทาโร่ลดโกรธเวรกรรม อ่ะ งินมา ดูดมา ปับ โอเค แล้วก็สตันไปสักหน่อยสิ โป้ง ไม่ตันด้วย แนวหลังได้ฟูรี่เต็มเลย งานหยาบอีกแล้วจังหวะนี้ ตีเข้าไป ตีเข้าไป ปั๊บ ปั๊บ แล้วก็แทง เอาไม่ใช่แทงนี่หว่า งินนี่หว่า โอ้โห เหลือยังเยอะเลยอะ แล้วแบบฟูรี่แม่งเต็มทุกตัวเลยมั้งนี่ ซุยฟงน่าจะ ใช้อติไม่ได้ตัวเดียวนะ ตัวอื่นแม่งใช้ได้หมดเลย นี่ แล้วมันก็ใช้ได้หมดทุกตัวเลย ทีนี้งานหยาบอีกแหละ อ่ะ ปาดมา หกแสนแทบตาย ตูม หกแสนเจ็ด แรงไปไหนเนี่ย โตคาโชมานิวสตันอีกแล้ว เจ้าเก่าเจ้าเดิมเลยครับ แล้วมัดยังไม่ได้ปลุกอาวุธ ยังไม่ได้ปลุกตื่นอาวุธด้วย เพราะฉะนั้นแล้วมันไม่ได้ล้างให้นิวอ่ะ น่าแล้วสตันคู่ไปแล้วครับ อะไรกันครับเนี่ย โอ้ สี่แสน จะไปดูดสามตัวมา นิวรอใช้อันติเธอหน้าแล้วกัน เอ่อ ใจนูเอะไปก่อน ตีตีตี ตีตีตีเข้าไป ตีไปอีก ปั๊บ ปั๊บ อุ่นน่าจะแตกตัวแรกเลยทีนี้ แต่ต้องลองไปใช้หออุ่นดูอ่ะ อ่า อันนี้ อันนี้ลด เอ่อ เขาเรียกอะไร ลด แอคแท็ก อีกฝั่ง อ่า แล้วก็สตันสักหน่อยสิ โอ้ง สามล้าน ทำไมรู้สึก damage มันเบาเบา แต่ถ้าจะไปใช้ หรือว่าเดี๋ยวจะลองไปใช้แบบเป็นหอปกติดู ถ้าหอปกติดูอาจจะได้เรื่องนะ damage น่าจะสูงกว่านี้เยอะเลย อ่า เดี๋ยวลอง ต้องลอง ต้องลอง ลองแม่งให้หมดทุกแบบอะ <laughs> ไปดูกันว่ามันจะชนะหรือเปล่า โอ้ แปดแสน ติดขี้ด้วย อืม ตีไปอีก ตีเข้าไปอีก โดนยับเลย ซุยฟงนี่ก็แบบไม่รู้จะแรงไปไหนนี่ ลดฟูรี่อีก ที่จริงเราให้มาซึโมโต้เป็น เขาเรียกอะไรนะ เปิด turn แรกอะใส่เป็นอาชูร่าแล้วก็ลดฟูรี่น่าจะ work หรือเปล่า ฮิว ฮิว ไม่น่ารอด โอ้รอดก็โคตรเก่งแล้วล่ะ เฮ้ย ทำไมหลังๆมันชักจะตีแรงเข้าไปใหญ่ละ เดี๋ยวนะ อ่า ไว้จีโกอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวเราเอาลองเป็นนี่บ้าง ใช้เป็นหออุ่นดูนะ เผื่อมันจะ work อืม มา ลองดู ลองดู ไว้จิโกะต้องเป็นตัวเปิด เอ้ย ต้องเป็นตัวปิด เพราะมันมีฮานาทาโร่รถฟูรี่ เออ จัดไป ดูดมาก่อน ตัวเดียว ไม่ ไม่ได้ โอเค กดออก รีไป อย่าบอกนะว่าผ่านมาเป็นสิบวันนี้ก็ยังไม่ชนะอีกอยู่ดี มันน่าจะชนะได้นะ แต่ว่าผมอาจจะแบบต้องไปเปลี่ยนโซ เปลี่ยนอะไรอีกเยอะแยะหน่อย แล้วก็ต้อง แล้วแบบต้องลงหลายๆรอบหน่อย เน้นดวงหน่อย อันนี้เราแบบ เนี่ย อันนี้เห็นเลย แทบไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย ตีเข้าไปสามล้านสอง อ่ะ ไวจิโกะต้อง ลดฟูรี่หนักๆแล้วจังหวะนี้ ลดหกตัว หกตัว โอเคสองตัวเอง เป็นกรรมแล้วตัวฮิวมันเหลือเต็มเลย ตีไป ตีเข้าไป ตีเข้าไปอีก ปรับปรับปรับไม่ขี้ไม่ขี้อะไรวะเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวรอบนี้เจ็ดเอ้ยเดี๋ยวรอบที่เสร็จแล้วเดี๋ยวเราลองไปเล่นเป็นแบบหอหอมังกรเสือปกติดูที่ไม่ใช่หอแบบขั้นสองเนี่ย ว่ามันจะ work หรือเปล่า อ่ะเกสกะเจนโช สี่แสนแปด ปั๊บ ปั๊บ ตีเข้าไป โล่อุลาฮาระนี่แบบอย่างหนา อ่ะ เท่าไหร่ครับเก้าแสนสี่ ฮิวฮิว ไว้ไม่น่าได้ป่ะเนี่ยไม่ได้ด้วย มันเหลือเยอะไปบางทีบางทีก็ถึกไปนะ บางทีหอคอยมันก็ถึกเกินไป damage มันอาจจะขาดไป ค่อนข้างเยอะเดี๋ยวต้องลองไปใช้หออื่นดู แตกไปซะแล้วไว้อิจิโกะ โตคาโชปาบโอเคดีไม่ติด stun อ่ะ ตีไป ปั๊บแตกอ่ะ damage แนวหลังเพิ่ม ปั๊บปั๊บปั๊บได้แมนติโอเคได้อยู่ มาอุ่นไปก่อนแล้วก็ อ่านิว ป้าเลสึมันน่าจะตายอยู่นะ เอานิวไปก่อนแล้วกันแล้วก็ อุราฮาระ โอ้ โอเคได้อยู่ แล้วก็ตามด้วยงิน ดูดฟูรี่มาขอสามตัวเน้นๆ สามตัวเน้นๆสองตัวโอเคแล้วปู่ยังไม่ได้อันติโอเคอยู่ เอ่อโอเครอบนี้น่าจะพอพอไหวอยู่นะ ตายหน่อยตายโอเคสวย โอกาสชนะเริ่มมาแล้วว่ะ เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว เฮ้ยแล้วเหนียวแดนติด้วยรอบนี้สวยงามเลยทีนี้อุ่นก็ได้อีกโอเคเอา ไอ้ปู่เวนนี่ไอ้ปู่เวนนี่ ปาบโป้งโอเคชนะอยู่ อ่าตัวที่เราควรเก็บก่อนตัวนี้ก่อนแล้วกัน เพราะมันตีโดนสองตัว โอเค ชนะ เอาว่ะ เริ่มมาละเริ่มมาละ โอเค ได้เวลาไปกันต่อ เดี๋ยวดูก่อนนะว่าคนอื่นเขาไปถึงหอขนาดไหนแล้วเนี่ย รู้แต่ว่ามันห้าร้อยสามสิบแล้วมั้ง ห้าร้อยสามสิบหกแล้วอ่ะ คุณจินไปห้าสามหก คินโดกิอยู่ห้าสามหนึ่ง เรายังอยู่ห้าสองหกอยู่เลย แล้วก็โอ้ my goodness นี่ยังอยู่ห้าร้อยอยู่เลยเหรอ นี่ นี่คือเขาไม่ไต่นะใช่ไหมในหอคอยเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวเรามาไปกันต่อเป็นกิมจออุน เดี๋ยวเราลองเล่นแบบเป็น damage pure ๆดูนะ อ่า อันนี้มันต้องเอาเป็นเบียร์คุยะแล้วกัน โอเค เป็นหอนี่เลย มาดูกันว่ามันจะเฟี้ยวขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวไว้จิโกะเอาเป็น damage แล้วกัน ไว้จิโกะเป็น damage คืน แล้วก็เบียร์คุยะ เบียร์คุยะเอาออกใส่เป็นฮานาทาโร่แทน มา จัดไปลองเอาเป็นแบบ damage ดูนะ เอามีแค่ตัวละครที่เป็นแท้งแต่โซเราอ๋อเขาเรียกอะไรนะ โซเราเป็น damage ไป damage pure ๆเลยอันนี้คือ damage น่าจะเพิ่มมากกว่าเดิมค่อนข้างเยอะเลยแหละ เออไว้จิโกะต้องไว้ตัวหลังลืมลืมเกือบแล้วเกือบแล้ว มา ดูดมา โอเคสองตัวได้อยู่ จัดไปที่อุนเคียวล่าละกัน แทงเข้าไปครับสี่ล้านสาม ก็ได้อยู่ เฮ้ยไม่ใช่สิเบียร์คุยะนี่หว่า เบียร์คุยะเป็นตัวรถฟูรี่นี่หว่า เราต้องเปลี่ยนโซให้เบียร์คุยะอีกอันหนึ่งโซนบนเป็นอาชูล่า พลาดพลาดไม่เป็นไร เดี๋ยวไว้รอบหน้าแล้วกัน ถ้ารอบนี้มันไม่ชนะ เพราะมันไม่มีตัวลดโกรธเลยอะ ปั๊บ ปั๊บ ตีเข้าไป กันเทนใบครับ โป้ง หกแสน โคตรแรงเลย โอ้ไว้จีโกน่าจะปิวแล้วทีนี้ โอ้โหล้านแปด ปาบล้านสอง อะไรวะ ทำไมมันแรงกันขนาดนี้ หรือเพราะเราใช้เป็นโซ เราใช้เป็นหอนี้ด้วยเปล่า มันเลยตัวบางลงนะ มันอาจจะไม่ได้แรงแบบที่คิดนะ แต่มัน แต่ทีมเราตัวบางลงมากกว่า นั่นไง ปั๊บปั๊บปั๊บ ตีเข้าไป เวรกรรมไม่น่าชนะ เอาจริงๆอ่ะผมก็ไม่ค่อยถนัดไอ้ที่มันเป็นหอสี่ห้าตัวนี้หรอก ไม่ ไม่ถนัดที่แบบเป็นหอแบบ หอขั้นสองอย่างเงี้ย ตัวเรา เขาเรียกว่าอะไร เดี๋ยวต้องรอเป็นหอของ ฮอลโลอิจิโกะก่อนมั้ง ผมว่าน่าจะดี เพราะผมชอบเล่นเป็นหอเสือ ไอหอมังกรหอเสือพวกนี้มากกว่านะ เพราะตัวละครที่ลงอ่ะมันสามารถใช้อันติได้ค่อนข้างถี่กว่า อืม ของเมียคุยะเอาเป็นอันนี้ใส่ไปคืน แล้วก็ปู ปู่เอาเป็นอันนี้คืน มา ลองใหม่ เราเป็นอันนี้นะเป็นหอหง หอหงแค่ลด damage อย่างเดียว ไม่เอาได้ fury เพิ่ม จัดไปอันนี้เอาเป็นไวจิโกะก่อนแล้วก็งิน จัดมา โป้ง โอเคสวย เร็วมา สตันหน่อย ตันมัน ไม่ตันด้วย อ่า แล้วก็อุราฮาระ เออ แล้วก็ปู่ จัดไป โอเค โตคาโช เสียดายนะ ไม่มีโซขนนกอะ ถ้ามีโซขนนกนี่น่าจะดีกว่านี้ เลเวลจนแบบจะเก้าสิบแล้ว โซขนนกแม่งก็ยังไม่มา คืออะไรเนี่ย อันนี้ เพราะอุ่นมัน ulti ใส่หมูเราได้ มันจะได้ทำให้แบบทีมเรามีโอกาสได้ fury เพิ่ม เอ่อ มีโอกาสใช้ ulti ได้ในรอบหน้าเพิ่มอีก แทงไป โอเค งิน งินน่าจะได้อยู่นะ โอ้ ล้านหนึ่ง ได้ปะเนี่ย ปั๊บปั๊บปั๊บ เอ้ย ตีปู่สักหน่อยดิ โอ้ย โอ้โห <laughs> ไม่ต้องแถมก็ได้ เอาหน่อยเดียวก็พอละ มา เฮ้ย ที่จริงน่าจะเอาอุ่นก่อนไหม อุ่นมันลด อ่า มันเรียกเขาเรียกว่าอะไรนะ ดูด ดูดเดฟมาด้วยนี่หว่า อ่ะ จัดไป โป้ง ล้านหนึ่ง แล้วก็เอาอิโนเอะแล้วกัน เอ้า เวนกรรม เฮ้ย โอ้ไม่ จะกดลากขึ้นข้างบน จะกดลากขึ้นบน เอาอันตี ฮัลโหล เวรกรรม ถ้าแพ้ก็แพ้เพราะจังหวะเมื่อกี้ทีเดียวเลยเนี่ย โอ้โน น่าจะ น่าจะพอได้อยู่นะ อย่าเพิ่งตายนะ โอ้ย เวรกรรมสุดๆ เอาไว้ปาดก่อนแล้วกัน แล้วก็เอา อันนี้น่าจะได้อยู่นะ น่าจะพอไหวอยู่ อ่า กันเทนใบเอาไว้ก่อนแล้วกัน เอาอิโนเอะก่อน ปาบ โห ไม่ตายด้วย โอเค อย่างน้อยนะก็ตาย เฮ้ย มันจะถึกไปไหนเนี่ย อันติกี่ตัวเนี่ย ตัวเดียว อย่านาติกี่ไกล โอ้ ไม่ไหวไปดิ กี่ไกลหน่อย ลูกน้อง ลูกพี่ ปั๊บ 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 อุ้ยเกือบ แต่รอบนี้มันจะรอดปะนี่ เคมบาจิอันตีอีกอะ โอ้โห ไม่น่ารอด นอกจากมันจะตีกี่ไกลหน่อย กี่ไกล บล็อก โอ้โห จังหวะนี้ เนว โอ้ แพ้จังหวะเมื่อกี้ทีเดียวเลย ไม่น่าเลย เมาส์ เมาส์ไม่น่าลั่นเลยเมาส์ เวรกรรม อ่ะ สติ สติต้องมาจังหวะนี้ เอาอันนี้ก่อน เนี่ยเวลาเล่นแล้วบางทีมันก็จะพลาดแบบนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ย พลาดนิดหน่อยเมื่อกี้มันมีผลจริงๆนะเว้ยแบบเมื่อกี้ถ้าเนียวได้อันตีอะยังไงมันก็ชนะนะ โอ้เป็นนิดหน่อยที่แบบมี มีผลสุดๆ เซ็งๆเลยนี้ แต่ก็ถือว่ามันผ่านง่ายกว่าหอ หอเมื่อเอหอชั้นเมื่อกี้อยู่ น่าจะลงอีกแค่ไม่กี่รอบก็น่าจะผ่านแล้วแหละอันนี้ ไม่น่าติดนานหรอก ครับรถฟูรี่ไป เอ่อโอ้โหเหลือสามตัวเลยเหรอ ตีตีตีเข้าไป สตันหน่อยเนวสตันสตันมัน โอเคไม่ให้ความร่วมมืออีกแล้ว ฮิว ฮิวแรงไปไหนวะเนี่ย ห้าแสนเลยมั้งเมื่อกี้ อย่าแช่โอเวรกรรม ตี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  ดูทรงรอบนี้ไม่ค่อยดีเท่ารอบเมื่อกี้ไว้รอบเมื่อกี้ดีกว่า รอบนี้มันได้แชนตีไปหลายตัวอยู่ นิวก็ติดฟอสอีก โอ้ฮิสึกยะโทชิโร่ เวลาเล่นมันไม่เห็นจะติดฟอสให้เลยวะ เอ่ออันนี้ต้อง ถ้าใส่ใส่อุ่นก็อุ่นนะ ไงตีอิโนเอะไม่น่าจะตายละ ปับปับปับ กี่ตัวนี่สองตัวอันติ โอ้แตกเลยทีนี้ หอกมา โป้งโอ้โหนิ้วครึ่งหลอดเกินครึ่งหลอดอีก ต้องอยู่ที่แนวหน้าแล้วจังหวะนี้ถ้าแนวหน้าทนไหวก็ไหวอยู่ ขี่ไกลอีกสักหน่อย โอเคอย่างไรมันก็ยังใช้อันติทนได้อีกเทิร์นหนึ่ง มาไปจิโกะปาดไป ดูทรงรอบนี้น่าจะลำบากอยู่ โอ้ ขี่แทบไม่ติดเลยลูกพี่เอ้ย ตู้ม โอ้โหไม่ติดอะไรเลย สกิลย่อยก็ไม่ติดด้วย โอ้อะไรกันครับเนี่ย ฮิว รินมารุ ไหวตายได้แต่อุราฮาระอย่าตายนะ โอ้ยเวรกรรมไม่น่ารอดโอเค ไม่รอดครับ ไม่ให้ผ่านครับ อะไรกันครับนี่เนี่ย มาเอาเป็นรอบสุดท้ายแล้วกันนะผมว่ามันน่าจะ นานพอควรแล้วในจังหวะนี้ เดี๋ยวค่อยเอามาเล่นทีหลังแล้วกันนะอันนี้จัดไปแบบเดิมเลย เสียดายว่ะเสียดาย ไอ้มือลั่นไปรอบนั้น ถ้าอย่างนั้นผ่านแล้วเนี่ย จัดมา จัดไปจัดไปหมดเลย ปู่ขอแบบ เน้นๆอีกสักทีลดให้หมดเลยหกตัวเนี่ยฟูรี่เนี่ย ถ้าปู่มีขนนกนี่คือแบบจะ perfect กว่านี้อีกนะเป็นตัวที่แบบมีขนนกแล้วดีมากเอ่อโอเคเป็นการเทนใบอีกตัวหนึ่งที่ใช้ ulti ได้ ไม่เป็นไรเราต้องการให้อุนใช้ ulti ได้นะเพราะว่าทีมเราจะได้ใช้ ulti ได้อีกรอบนึงด้วย ตีเข้าไป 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 ปั๊บ โป้งโอเคยังโล่หนาอยู่ โป้งโอเคล้านหนึ่ง อ่านิวอันติได้ งินได้ปู่ปูปูปูบินอีกแล้ว อะไรกันครับ มาอันนี้ก็ต้องใช้ อุนก่อนเสร็จปุ๊บก็เนลแล้วก็งิน อืม อิโนเอะจัดไปเอาสตันหน่อยก็ยังดีสตันหน่อย ปั๊บโอเค ไม่ติดอีกแล้วอะไรวะเนี่ย อ่าดูดมาอีก โอ้โทชิโร่ยังใช้อันติได้อีก อ่าน่าจะตายอยู่นะ ปั๊บ โอเคตายอยู่ การเทนใบ ก็ยังรอดแต่ใช้อันติไม่ได้ได้แค่โทชิโร่ตัวเดียว โยรินมารุ โอเคไม่ตายด้วยงินสวย น่าจะผ่านนะรอบนี้ ปั๊บ ปั๊บ อุ้ย เชี่ยคีโอ้โหตีติด skill ย่อยคีเป็นเกือบไม่ใช่เกือบน่าจะเป็นล้านเลยมั้งน่ะ อ่า อ่าสวยงามจังหวะนี้ อ่า ดูกี่ตัววะนี่โอเคมาปิดสวยๆด้วยอันติเนล เนเรียลเนเรียล ตูม หกแสนเฉลี่ยแค่ตัวละสามแสนเองอะรู้สึกเบากว่า บอทมันยังตีแรงกว่านี้อีกอะ โอเคชั้นต่อไปนี้จะเป็นเอ่อซาโด ล่างที่เป็นสองมือนะแล้วก็ชั้นต่อไปอีกก็จะเป็นเนล โอ้ เป็นเนลแล้วก็จะเป็นอุราฮาระ หกตัว อืม ดูจากสภาพแล้วมันก็ไม่น่ายากนะ เขาผ่านกันตั้งแต่สามแสน อ่า สามล้านสาม สามล้านหกกันอะ จนตอนนี้เข้าพลังกันไปเท่าไหร่แล้ว สามล้านสาม คุณจินเพิ่มมา ห้าแสนแล้วอะ โอ้ คุณจินนี่เพิ่มมาเร็วแฮะ สุด สุดจริง นี่แล้วก็เป็นโซคิ เฮ้ย เราก็นี่เราก็ไม่อยากจะขิงอ่ะ เราก็มีโซคิเพิ่มมาอีกอันนึงแล้วนี่ โซคิแล้วเราก็มารีเป็นสายดาบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็แค่ เดี๋ยวปั้นอันอื่นก่อน แล้วก็โอไมดานี่มันก็ยังอยู่ที่เดิมนะ ไม่ ไม่ถึงขั้นม่วงสักที <laughs> ก็เลยได้แค่นี้แหละ โอไมดะ เดี๋ยวค่อยปั้น กิมจอก็ว่าจะปั้นอยู่แต่ว่าต้องรอก่อน ก็ตอนนี้สุ่มจากไอ้ที่มันเป็นที่สุ่มสีฟ้าวิจัยอะมั้ง เออ มันมีอยู่ห้าสิบอัน แล้วก็อาวุธปลุกตื่น ก็มีเศษอยู่ประมาณ อ่า อยู่ไหนวะ สามสิบห้าอัน เศษ อ่า อาวุธปลุกตื่นน่ะน่าจะได้ก่อน ส่วนไอ้ตัวละครมันน่ะ ถ้าจะขึ้นห้าดาวได้ผมว่าต้องใช้เศษแดง แต่ว่าเดี๋ยวรอก่อนแล้วกันนะ เพราะว่ามันเป็นตัวที่ควรมีควรปั้นอยู่แล้วสำหรับกิมจอ เดี๋ยวรอสุ่มจนกว่าจะได้อาวุธปลุกตื่นมันก่อน แล้วก็เดี๋ยวที่เหลือค่อยไปลงในส่วนของ เอ่อ เอาเศษแดงมาลงไปส่วนของอันนี้ที่มันขาดอยู่แล้วกันนะ ก็ประมาณนี้ พรุ่งนี้อย่าลืมนะครับว่าเราจะมีการสุ่มฮอลโลอิจิโกะนะ แล้วก็เดี๋ยวจะปั้นสดว่าจะจัดให้ได้สักห้าดาวนะ ไม่รู้ว่าของมันจะทรัพยากรจะถึงหรือเปล่านะ ตอนนี้ก็มีหยกอยู่ประมาณ หมื่นห้าพัน เศษแดง สองเจ็ดเก้า แล้วก็มีทรัพยากรอื่นๆที่ไว้แบบสต็อกไว้รอฮอลโลอิจิโกะนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปไต่หอวันนี้ก็ใครว่างก็สามารถไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดซับเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม